สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องปองไปสื่อคือสื่อขึ้นกับผมพบกับก้อยบูมน้อยร้อยเอ็ด channel คือเอาคือเดิมครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดไลค์กดแชร์เร็ว
อ่ะเดี๋ยวนะ
กดไลค์กดแชร์
อันนี้หลุยส์วิตตอง
กดแชร์
หลุยส์วิตตอง
กดติดตามเนี่ยนะครับพี่น้องครับ
แล้วก็ ค่ะ แล้วก็อะไรนะคะ
อย่างนี้อยู่กับลูกสาวครับอันนั้นลูกชาย
หลุยส์วิตตองหนังแกะแท้เหรอคะ
ก้อยจับอัน จับลูกไส้ใส่สุดพี่น้องครับผมโอซามานี่ สวัสดีครับเร็วสวัสดีจ้าทุจ้าลูก ทุจ้า
ก็บิ๊กแบง
น้องโอชานะครับลูกชายแต่ว่าแต่งตัวเป็นผู้หญิงวันนี้นะครับ อันนั้นน่ะมากี่ เด็กนะครับผม
แบงทาน
ก็คือ ก็เป็น เหมือนกับเป็นลูกวันนี้บุมแล้วก็เลี้ยง4 คนนะครับ เลี้ยงเด็ก4 คนนะครับ
ว่าเขียนนี่
โอชา
ปั่น
ไปเอาน้ำครับแก้วมาให้พ่อเนี่ยเดี๋ยวบุมน้อยจะลองทดสอบใช้ลูกนะครับโอชา2 ปีกว่าโอชาไปเอาน้ำมาให้พ่อนะลูก ไปเอาน้ำมาให้พ่อเนี่ยน้ำเย็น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 เด้อกับแก้วนะครับเอาแก้วมาน้ำเอาน้ำมาให้พ่อกินน้ำลูก ตอนนี้ก็กำลังแพ็คของนะครับ กำลังเช็คสต็อกสินค้าทีนี้บูมน้อยก็จะขายของต่อนะครับ หมวยใส่ชุดดีๆค่ะระวังหนีออก ระวังจิ๋มบอกค่ะ
โอ้
18 บวกได้คลิปนี้พี่น้องทุกคนก็บอกกันยังสี่ละบอกกันยังสี่ละ อัน <laughs> โอ้เสียงหนังตัวเสียงแหบเนาะ
โอเค
เนาะ ลูกสาวบูมน้อยกี่ปีแล้วหมวย ยังไม่ถึงปีเว้ย
เฮ้ยปี เดี๋ยวแป๊บนึงบุมหาปีสองเอ้ยปีหนึ่งเดือน
นะครับก็ตอนนี้นะครับบูมน้อยก็อยากจะมาขอบคุณ FC ทุกคนอยากจะมาขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ อันร่วมบริจาคเลือดให้กับแม่ยายบูมน้อยนะครับขอบพระคุณจริงๆเด้อนะครับขอบพระคุณน้ำจิตน้ำใจจาก FC ทุกคนนะครับที่ ร่วมบริจาคเลือดให้แม่ยายบูมน้อยบูมน้อยจะไม่ลืมพระคุณในครั้งนี้นะครับผมพี่เมลี่ทำอะไรคะ
เดี๋ยวถ้างั้นหนูเดินไปหา
พี่เมลี่เห็นหยัง
ฮะสีกเสื้อสีกผ้า
สีเสื้อสีผ้า บูมน้อยขณะที่รอแพ็คเสื้อแพ็คผ้านะครับบูมน้อยจะมา สัมภาษณ์เมรี่นะครับเพราะว่าก็จะมีกระแสนู่นนี่นั่นกับเมรี่ด้วยว่าหุ้ยทำไมเมรี่
11 ใบ
ไม่ไปหาพี่นิลุยตอนนี้นะครับเราจะมาถามเมรี่นะครับทำไมเมรี่ยังไม่ได้ไปหาพี่นิลุยตอนนี้
ณตอนนี้ใช่ไหม ก็คือโอ้ยคือสิมาซุ่มเขาไก่แท้
หาเงิน
หาเงินใส่หนีอยู่จ้าหาเงินใส่หนีอยู่นี่หลาย
เอามินี่น้ำบ่อเลยนี่
โอ้ยท่วมหัวยืนมือบ่ฮอด
นี่ยังนี่ผู้ชาย
บ่จ้าผู้ชายบ่เคยเป็นหนีจ้ากินฟรีกินฟรีแต่ว่าบ่ได้กินโดนแห้งแล้ว
เตี้ย อ๋อ เอามีก็คือเหตุผลก็จะประมาณนี้นะต่างคนต่างทำหน้าที่ใช่ไหม
แม่นต่างคนต่างทำหน้าที่เราก็ต้องทำหน้าที่หาเงินหาทองไว้ส่งไว้ใส่คือว่าล่ะพี่น้องคะต้องทำงานหาเงินใช้ เพราะว่าเราถ้าเราไม่มีงานทำเราก็ไม่มีตังค์ใช้เป็นบ่ล่ะ
เออแม่น
สิหาเงินใส่ใส่สิหาเงินใส่กินเอาคือสิมาซุ่มแย่คักแท้ หยุดนะโหลด
<laughs> ต้องหาอันหาทำมาหากินเนาะแม่นบอพี่เมย์
แม่น
คนเรามันก็ต้องทำมาหากินสิเนาะ
แม่นแต่ว่ากับเปียกไปหาหมู่บอกก็อยากไป แต่ว่าช่วงนี้กะหมู่ก็เข้าใจนี่ลุยมันต้องเข้าใจเฮาอยู่แล้ว เพราะว่า เราต้องดำเนินชีวิตเราไปเรื่อยๆ คือว่าขึ้นหอดหมู่บอกก็ขึ้นหอดก็ขึ้นหอดคือเก่าคือเก่าล่ะพี่น้องคะแต่ว่าก็ยังช่วงนี้ก็ยังไม่ได้ว่างก็คือทำงานก็คือเหตุงานเท่ากะ มาหอด4 โมงเขาก็ต้องแพ็คของมันบอ
ก็คือบางครั้งอ่ะ
อืม
การห่างเพื่อนของเราเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเราทิ้งเพื่อนทิ้งอะไร
แมน
เพราะว่า
แล้วคนว่าเห็นเฮาแบบว่าห่างห่างหมู่บ่เห็นไปหาหมู่หาหยังแต่ว่าเฮาก็คือฮอดคือถึงก็คือถึงคือเก่าแต่ว่าเราก็มีภาระหน้าที่ของเราที่แบบว่า
เราก็ยังคิดถึง
ทำไมมันมาอย่างนี้ล่ะ
เพื่อนว่าหยังล่ะมันต้อง ดำเนินชีวิตเฮาต่อไปจังซี่นะเฮาบ่ได้คือว่าหยังเว้าบ่ถูกอะเห็นตามนี่ล่ะพี่น้องบ่อยากเว้าหยังหลายใหญ่ห่างเป็นคันเว้าหลายก็เป็นการแก้ตรงแก้ตัวอิหยังไปซะเนาะ
มันมากับน้ำหอมเหรอคะ ปล่อยเออหนูไม่ปล่อย ถ้าหนูจะปล่อยหนู
อืม
ก็บ่เว้าขอบ่เว้าหยังหลายพี่น้องให้พี่น้องเบิ่งเอาซะก่อน
ก็คือเอารหัสเนี่ยถ่ายส่งพี่หน่องอยู่แล้ว
อืม
เนาะอาจารย์เนาะ
มันก็จะเช็คราคากันได้
เออกับประมาณนี้เนาะกะขึ้นอย่างไปอย่างมันนั่นแหละเนาะคือจังบุ๋มหน่อยให้กันที่บางครั้งเราก็ไม่ได้ไปหาคนนู้นคนนี้เนาะพี่เมย์เนาะแ
มัน
แม่
ต่ว่า
มา
ก็ไม่ได้มีอะไรนะครับพวกเราก็อยู่กันม่อๆแม่ๆแบบนี้แหละ
เนี่ยนะไอ้ ที่นั่นร้าน
เนี่ยเซ็กเสื้อผ้าปากหลายวันนี้เมลี่จะเอายอดเท่าไหร่คะ
ร้าน นัดน่ะ
วันนี้ขอยอดปังๆสัก50,000
มัน จะเขียน B26
up นะ
เมื่อวานก็หลักห้าใช่ไหม
แม่นหมู่บ้านกะรักหามื้อนี้ก็ขอหา
B26
up ขอหา up ไม่ลีก็จะได้พิเศษด้วยพี่น้องครับพี่น้องมั่นซื้อของหลายบูมก็ให้พิเศษเมรี่ด้วยนะ
แล้วก็
น้องก็ใจดีนะ น้องบูมพี่หมวยใจดีนะ ก็ซอย support ซอยนั่นตัวนี้คือแบบขายดี หรือว่าเหตุงานเกิดเวลาเขาก็ให้แบบพิเศษเมรี่พร้อมคือกันด้วยพี่น้องจ๋า
ดูได้ไก่ส่งไปพี่หน่องว่ามันมาแค่นี้
ก็คือถ้าเกินเวลาคือแบบว่าเราอยู่กันแบบพี่แบบน้องเนาะ
แม่นก็อยู่กันแบบเอื้อยน้องป้องไป
ให้พี่หน่องดูได้เลย
แต่ว่าขั้นอันนี้เขาก็ให้แบบตามอันนี้ตามแบบ แต่ว่าถือว่าดีโอเคพี่หมวยกับบูมดีมากเลยจริง
ที่เราลงราคาให้กัน
อันนี้ว่าได้ย่องมันบ่
ๆบ่ได้ย่อง แต่ว่าขอให้ได้หลายก็นี้อีกนะเด้อ <laughs> แต่ว่าแค่นี้ก็โอเคแล้วดีใจแล้วแค่นี้ก็โอเคนะบูมน้อยกับพี่หมวยแบบโอเคมากเลย
เบยดีดี ใช่ แต่บูมก็ได้ยินข่าวว่ามีคนจะฝากของมาให้พี่เมย์คืออะไรนะครับ
เอามีใครจะฝากอะไรมาให้พี่เมย์เหรอบูม
อ้าวอ๋อดีดีดอก
เดี๋ยวรอเซอร์ไพรส์อยู่บอกว่าให้ได้เพื่อนบ่ให้บอกนะ
ผู้ใด เป็นว่าให้บอกดอกว่าเป็นโทรศัพท์
แม่น เอาบอกเพื่อนบ่ให้บอกว่าเป็นโทรศัพท์แต่ว่าบอกว่าเป็นผู้ใด
เออ
บอกบ่ได้ว่าเป็นผู้ใดเนาะ
เนี่ยของมันมาลักษณะ
สวยๆนะครับวันนี้ต้องขอบพระคุณ
สวยๆ
กันแค่นั้น
ทุกคนเมื่อวานนี้ยอดขายเมื่อวานน่าจะ50,000เนาะ
5 up อยู่
ห้า up ห้า up เลย
ขอ 5 up
วันนี้ก็ขอ50,000นะครับวันนี้ยอดขายคือมุมนั้นก็ต้องเขาเอิญมายังก่อนแต่ว่ากำไอแต่ว่าทุนเนาะต้นทุนก็สูงเพราะว่าเสื้อผ้าเราออกคือพูดง่ายๆ
เนี่ย ต้นทุนสูง
กำไรน้อย เพราะว่า
กำไรน้อย
เราขายไม่แพงนะครับ ครับโอลินดา
สินค้าไม่แพงแต่ว่าสินค้าดี
สินค้าดีนะครับโอซา <laughs> นะครับ ก็บูมน้อยก็เลี้ยงลูกก็เลี้ยงทั้งหมดก็4คนนั่นแหละครับ นะครับ เลี้ยงลูก4คนนะครับ เพราะว่า ก็ ถือว่าเราก็รักเด็กหมดทุกคนเนาะรักเท่ากันนะครับ เพราะว่า2คนก็ ถึงแม้จะไม่ใช่แบบว่าคือเราก็เป็นพ่อเลี้ยงแต่ว่าเราก็พยายามที่จะดูแลเขาให้ดีที่สุดเนาะนี่คือแฟ my family ค่ะ
ลังแบบนี้ลังแบบนี้ยังไม่ มา
my family นะครับ
เนาะลังแบบนี้ยังไม่มา
นั่นแหละครับพี่น้องครับผม <laughs> นี่ยังได้เนี่ย เอานั่งดีๆอันนี้ก่อนที่จะขายกระเป๋าก็จะเป็นวุ่นวายวุ่นวายแบบนี้แหละพี่น้อง
ลังกระเป๋าหรือว่า
วันนี้มีกระเป๋ามาขายด้วย แล้วก็มีเสื้อผ้ามาขาย ตอนนี้บูมน้อยก็ปั่นเงินนะครับ ปั่นเงิน ไว้รักษาแม่ยายด้วยนะครับ แล้วก็เลี้ยงครอบครัวแบบนี้แหละ บูมน้อยครอบครัวใหญ่เด้เห็นบ่
มาเนี่ยต่างหากเนี่ยที่มี
คือ เราก็ต้องปั่นเงินนะครับ บูมน้อยกลัวอย่างเดียวคือกลัวความจน
ลงราคา
นะครับ กลัวความยากจนนะครับ เราก็ต้องเก็บเงินหาเงินไว้กับให้กับครอบครัวเรานะครับ ให้กับครอบครัวเผื่อในอนาคตเราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นมันบอนะครับ หลังจากที่แม่ยายบูมน้อย ออกจากโรงพยาบาลแล้วก็ไม่รู้ว่า อาจจะต้องใช้เงินเยอะแค่ไหนนะครับ รับรองว่าเยอะแน่นอนเพราะว่าทั้งทำกายภาพนู่นนี่นั่นหลายอย่างเนี้ยนั่นแหละครับพี่น้องครับผมก็ขอบพระคุณทุกคนที่เป็นห่วงเป็นใยเนาะสำหรับFC ทุกคนนะครับผมขอบพระคุณจริงๆเด้อนะครับ ผมคือแบบว่า คือแบบพูดไม่ได้บูมน้อยจะแบบว่า คือเป็นคนที่แบบ
แล้วก็
ค่อนข้างที่จะ
เขียนใน
ถ้ามีอะไรที่แบบอันดีใจหลายๆมันก็สิแบบน้ำตาไหลไหมพี่น้องครับปลื้มใจ FC มากนะครับ ที่สนับสนุนบูมนะครับ
กันแล้วก็ เราก็ขาย
นะครับ ขอบพระคุณหลายๆด้วยพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้สักก่อนนะครับ ผมบูมนั้นก็จะ ขายของนะครับไลฟ์สดขายของนะครับ ขอบพระคุณทุกการรับชม ขอให้ FC บูมไลฟ์ร่ำร่ำรวยๆเช่นเดียวกันเด้อครับผมอย่าเจ็บอย่าจนรักษาสุขภาพด้วยนะครับผมสวัสดีครับผม